สวัสดีครับ มื้อนี้วิถีไทบ้านครับ สิพามาเบิ่งนกขุมฟักใหม่ครับมื้อนี้ ชุดวันที่สิบแปดครับ ออกดีครับ เพิ่งออกใหม่ครับ ได้มื้อหนึ่งสองมื้อครับ ไล่เลี่ยกัน อันนี้ฟักสาม สามชั้นครับ นี่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามครับ เริ่มมีหลายสีออกมาเรื่อยแล้วครับ อันนี้ก็กำลังเจาะครับนี่ กำลังเจาะไข่ออกมาครับ มื้ออื่นก็น่าสิออกเพิ่มอยู่ครับนี่ นี่ก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อย ตัวนี้ก็ใช้พัดลมสามตัวครับ ดูดอากาศเข้า ระบบหมุนเวียนครับ อันนี้ก็ตัวพ่นหมอกครับ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ความชื้นมันบ่ขึ้นครับ เลยต้องใช้ตัวพ่นหมอกครับ อันนี้ก็ระบบหมุนเวียนพัดลมตัวนี้ดูดอากาศลงล่าง นี่ครับท่อมันสิอยู่ตรงนี้ ท่ออากาศลงล่าง ตัวนี้ก็เป่าหมอกขึ้นให้มันได้ตรงสูงครับ ตัววัดความชื้น ตัวควบคุมความชื้น ตัวควบคุมอุณหภูมิ ก็ถือว่าออกดีอยู่ครับ ตู้เฮ็ดเองครับตัวนี้ ร้อยวัตต์หนึ่งหลอด หกสิบวัตต์หนึ่งหลอดครับ อากาศมันหนาว เราสิใช้สองหลอดเป็นหลอดหกสิบวัตต์สองหลอดเลยก็ได้ครับ แต่ว่าอากาศหนาวอุณหภูมิมันขึ้น มันขึ้นช้าครับ เลยใช้ร้อยวัตต์หนึ่งหลอดกับหกสิบวัตต์หนึ่งหลอด จั่งอุณหภูมิมันขึ้นดีครับ คันมันร้อนครับ ก็เปิดตัวนี้ให้มันรูใหญ่ทางนอกครับ ให้อากาศมันเข้ามาได้หลายกว่าเก่าครับ พัดลมตัวนี้ อันนี้ก็ รูดูดพัดลมออก รู รู รูดูดความร้อนออกครับนี่ เจาะไว้ ลางห่ามันร้อนแรง ก็สิเอาไว้ในตู้นี่ จักมื้อสองมื้อครับ ให้มันขนฟูไว้ก่อน อันนี้ก็เอาหัวอาหารมาไว้ เผื่อมันหิวน้ำ หิวอาหารครับ ตัวที่มันออกก่อน ย้านมันตายครับ ครับก็มีส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวจั่งใดสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่เรื่อยเรื่อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยเรื่อยแล้วครับ ขอบคุณครับ